ครับผมกาสวัสดีสุขุสุขคนครับตอนนี้กา กลับมาฮอดห้องแล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ได้เวลามา สแต็กกันแล้วครับบัดนี้ เนี่ยครับ พี่น้องยำ ปูม้าครับ ยำปูม้าครับ ตัวไงครับผม ยำปูม้าเนาะดูนะ นะครับ เป็นตาแซ่บครับเป็นตาแซ่บ กับยำใส่บักม่วงนะครับยำใส่บักม่วงนะครับ กับเครื่องเคียงก็มีผักครับเป็นผักกาดนะครับเป็นผักกาดเนาะรอบจาน นะครับอันนี้ก็เป็น แตงครับแตงอ่อนครับแตงอ่อน เนาะ ส่วน ฝั่งทางนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ไอ้บัก นกกระทานะครับนกกระทาหันนะครับ วันนี้ น้องนกนะครับน้องนกหันครับวันนี้ครับ มาครับจัดมาเลยครับ2ตัวครับคือจัดกินมาหล่นละเนาะ โอ้ โอ้แซ่บนัวนัวพี่น้องนัว ครับเขาเบอร์อะไรกัน รับได้แล้วครับ ก ซอยนะครับฝากกดติดตามก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังแรงใจกับบ่าวยูรเนาะ แล้วก็มาลงมือกันก่อนเนาะพี่น้องครับ ก่อนจะกินเขาก็กินน้ำก่อนเนาะ มาพี่น้องมาบาดนี้มา กินยำปูม้าน้ำบ่าวยูรเด้อบาดนี้ โอ้ คือที่เป็นตาคัก ครับโอ้ กินยังไงเนาะบาดนี่แม่มึงนี่ บ่เคยกิน ตัวใหญ่สิ้นใหญ่ปานนี้เทื่อพี่น้อง ครับ นะครับโอ้ โอ้แซ่บคักพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมานี่ นี่ข้าวเหนียวกับมีครับ ข้าวเหนียวกับมี นะครับ มาเด้อกินข้าวน้ำกันบาทนี่ จำน้ำครับ จักบาท แซ่บพักแซ่บพัก วันนี้เป็น เนาะอันนี้นกกระทาครับ กรอบๆ ไอ้ แก้วน้ำจิ้มนี่ อันนี้เพิ่มไม่ได้แถมมาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ เฮ็ดเอง แก้วเฮ็ดเอง โอ้แซ่บคักพี่น้อง สมกับการรอคอยครับสมกับการ อยากกินมาโดนแล้ว นะครับแต่ว่าบ่มีเวลา บ่มีโอกาสที่ได้กิน ขายังไงครับ ขานี่เก็บไปก่อน เก็บขาไปก่อนไปกินที่หลังเนาะ โอ้กระดอง ข้าวจ้ำครับข้าวจ้ำ มันปูครับ แต่มือโจกเอาไว้ มา แซ่บผักพี่น้องมาเลย ครับผมก็ถือว่าเป็นครั้งแรก เนาะ เป็นครั้งแรกของผมเองที่ ได้กินปู มาหลายขนาดนี้นะครับปกติผมเคยกินคักกว่านี้เนาะ ถือว่าหลายเติบครับ กับจิ้มน้ำจิ้มน้ำ นะ จิ้มน้ำครับ เกลี้ยงครับเกลี้ยง ไม่แต่เนื้อได้เต็มๆ ครับผมครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามครับบอกกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับบ่าวยูรเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับบ่าวยูรในการทำคลิป ต่อไปเนาะพี่น้องครับพี่น้องเนาะโอ้ลินพันกันครับ กินมาเบิกครับพี่น้องหลายคน นี่กิน มันย่างกี่ตัวนึง นั่นตัวนึงครับ สำหรับมื้อนี้ก็รู้สึกว่าอิ่มครับอิ่ม นะครับ แต่มื้อนี้ก็ ขอลาเพียงแล้วไปก่อนนะพี่น้อง พอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับคลิปหน้าสิมีหยังสิมีเมนูหยังมานำเสนอนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่จะบ่พลาด คลิป ต่อไปของบ่าวยูรเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เขามารับชมนะครับ สวัสดีครับ